สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่ไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่ง ญี่ปุ่นอินโดนีเซีย Sumitomo SH หนึ่งร้อยสามสิบขีดหกหรือว่ารุ่นหก เปิดบ่อใหม่พี่น้องขนาด หนึ่งไร่ครับตีไปเลย <laughs> ผมส่งไกลเพราะว่าแม่ตรงนี้มีร่มครับ เอาให้พี่น้องได้ชมกัน เดี๋ยวจะไปไกลๆรถขุดขนาดสิบสามตันนะครับ F อ่าอ๋อรุ่นหกนะครับจะไม่มีคำว่า F ถ้าเป็นสองหนึ่งศูนย์จะมี เอฟ หก ครับนะ แล้วก็รุ่นหกก็มีรุ่น เอฟ หก ก็มี นี่ถือว่ายังสดมากครับ หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมง ชั่วโมงการบินไม่เยอะอ้าว ซีรีส์ห้าร้อยครับตั้งรับ โอ้อู่สงวนศักดิ์จัดให้ครับคันนี้ ผ่านครับ อ่ะ <laughs> ส่งไกลนะครับพี่น้อง ไม่ว่ากัน ร้อยสามสิบรุ่นหกหรือว่าขีดหก ช่วงล่างไบแท็กเจ็ดสิบเซน roller เจ็ดตัว carrier หนึ่งตัวครับ boom arm เชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็กไหม <laughs> นะครับอาจจะไม่มีร้อยสาม ปุงกีห้าฟันครับ ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตร เครื่องยนต์ Isuzu สี่สูบเทอร์โบ common rail intercooler ระบายความร้อนด้วยน้ำ สี่ เจ เจ หนึ่ง เอ็กซ์ เค เจ็ด วี ครับคาวาซากิสำหรับปั๊มไฮดรอลิก ห้องเก๋งกว้างขวาง ตัวเดินขายาบ้า เฟรมเป็นตัว X เสริมด้วยกาดข้างละสองตัว กันโซ่ตกครับอ้าว อีซูซุเดกะ <laughs> อูสงวนศักดิ์ครับน่าจะ เจ โอ แปด ซี นะครับเพราะว่า ถ้าเห็นแคปผมก็ว่า เจ โอ แปด ซี แหละครับ สองหนึ่งศูนย์ เอช พี เอาผ่านครับปัจจุบันก็มี เจ โอ เจ็ด อี เป็นคอมมอนเร็วนะครับ โอ้ตั้งลำรอ <laughs> ตั้งลำรอนะครับ ถือว่า รอทีเดียว สีสันนี่ได้เลยครับหลังจากอาบน้ำมาปะแป้งมานะ หลอดไฟนั้นหกดวงค่อนข้างจะหลอดใหญ่ครับน่าจะสว่างดีมากครับ บูมอาร์มก็ถือว่าสมส่วนกันดีครับ ยาวดี โซ่หรือว่าแท็กก็ข้างละสี่สิบสามใบและสี่สิบสามแผ่นนะครับ สามล้านน่าจะมีทอนพี่น้องสำหรับเงินสด เงินผ่อนว่ากันไป ดาว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็ ลีดเวย์นะครับ เป็นผู้ จัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยสำหรับ Sumitomo เดี๋ยวเดินไปใกล้ๆครับ หรือว่ารอรถดำน้องรอรถดำก่อน พักสักครู่ครับ อ่าดูกันใกล้ๆนะครับ ร้อยสามสิบ รุ่นหกนะครับหรือว่าขีดหก เครื่องยนต์นั่งเงียบมากครับปั๊มนั้นไม่ต้องพูดถึง เค เจ็ด วี นี่เงียบครับ ค่าตักน่าจะอยู่ประมาณ แปดสิบ บาทครับ รถดำน่าจะร้อยนิดๆต่อเที่ยว โอ้ อาร์มนี่ ยาวครับ <laughs> เอา โอ้มีแต่ซีรีส์ห้าร้อยครับ รถดำก็จะมีอิซูซุกับฮีโน่ครับ ไหวไหม โชว์ความแรงนะครับ โชว์เฟืองท้ายเขาหน่อย โอ้สบายมากครับ สนใจร้อยสามสิบนะครับขีดหกก็สอบถามได้ หรือว่าสนใจธุรกิจ ธุรกิจดิน โอ้เครื่องยนต์เนี่ย ไม่มีควันเลยพี่น้องถือว่าสมบูรณ์มาก ดูบันท้ายเขาหน่อย ถ้ายืนนี่ได้เรื่องเลย ดูสติกเกอร์ก็แล้วก็จะมี มีรูตรง เรียกว่ามีตะแกรงนะพี่น้อง สามารถที่จะดูดลม ได้อย่าง โปร่งดีครับ อ่ะ ซีรีส์ห้าร้อยไปละ <laughs> มีนืดครับตรงนี้ อ๋อพุ่งได้สบาย เปิดเปิดทีละชั้นนะครับเปิดทีละชั้น โอ้แสดงว่าเมื่อวานนี่ล้างมาอย่างดีเลย ดูบันท้ายแล้วไปดูข้างหน้าเลยนะพี่น้อง อ่ะ เดินลำบากครับไม่ได้รองเท้า บูทมา อ่ะ ตัวหนังสือนี่เป็นสีดำครับ เร็วดีครับเร็วดี อ่ะ ร้อยเก้าห้าครับ อาจจะร้อยเก้าห้าเพราะเป็นสมอ เอช โอ เจ็ด ดี รถดำก็จะมีแต่เครื่องไดเรกครับเป็นส่วนใหญ่ แต่ปัจจุบันก็ common rail เข้ามาเยอะครับ อนาคตก็จะมีแต่ common rail ครับนะเป็นส่วนใหญ่ โอ้สบายมาก ผ่านครับผ่าน สนใจก็เข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck Sumitomo ร้อยสามสิบขีดหก โทรหรือว่าสอบถามได้ครับ call center หนึ่งสี่หกสอง จัดให้ เสียงนิ่งดีพี่น้อง ห้องเก๋งก็กว้างขวาง อย่างนี้ซื้อรถใหม่ก็ใช้ไปเลย สิบปีครับ เครื่องยนต์นี่การันตีเลยสิบปีครับนะ แต่ว่าตัวนี้ดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ส่ง ส่งน่าจะประมาณ สองพัน ต่อวันครับนะ เดี๋ยวพักสักครู่รอดัมมาครับพี่น้อง ก็เกือบสิบนาทีครับ เดี๋ยวเอาให้จบเลย จะเห็นได้ว่ามีตะแกรงนะครับ ตะแกรงรังผึ้ง ช่วงปั๊ม แล้วก็ฝั่งหม้อน้ำถือว่าดีครับ ช่วยระบายความร้อน เพราะว่าเมืองไทยนั้นร้อนมาก นะ แต่ว่าบางค่ายก็จะปิดทึบเลย นะ ปิดทึบก็ผมว่า ผมว่าอย่างนี้ดีกว่า มีรูระบายเยอะๆดีครับ สนใจก็เข้าดูได้นะครับ หรือว่าสอบถามได้ หรือว่า ถือว่าสอบผ่านนะครับ แล้วก็สีสันสวย ออกแบบได้ดีสำหรับ Sumitomo ครับนะ ที่จริงก็เขียนว่า Leadway Call Center นะครับ ศูนย์ แปด แปด หก แปด หก หนึ่ง หก แปด แปด แล้วก็ Call Center หนึ่ง สี่ หก สอง จัดให้ ฟังเสียงเครื่องครับนะ Isuzu สี่ เจ เจ ก็ตามสไตล์ของเขาแล้วครับนะ Isuzu นั้นประหยัดอยู่แล้ว ตัวเดินคายาบ้าเจแปนครับ ส่วนใหญ่ก็ชิ้นส่วนหลักมาจากญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าโรงงานนั้นอยู่ที่อินโดนีเซีย Sumitomo หรือว่าน้องโม่เรานี่เอง เอา ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ